สวัสดีครับ ทีมงานดาวเทียมสัญจรนะครับ ตอนนี้กันอยู่กันที่โรงแรม วีระบุรุษนะครับ
พ่อดูนะหยิบทีละ20
ได้มานอนโรงแรมนะครับ คืนละ 3,000 กว่าบาทนะครับ โดยกอบชัยเป็นสปอนเซอร์หมดเลยนะครับ
ยัง
<laughs> ขอบคุณนะครับถ้าไม่ได้กอบชัยนี้โอ้โหเราไม่ได้มาที่ดีๆแบบนี้เลยนะครับ
ใช่นี่มึงดักกูไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ดักกูเบรกกูหน้าแตกนะ
โอ้โหถ้าไม่แบบ ถ้าไม่ คือแนทได้หยุดนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยได้มาเที่ยวแล้วก็ ถ้าแบบ ไม่ดูแลแนทดีก็ไม่รู้ว่า
ที่นี่ดูแลนะก็อีกส่วนหนึ่งนะแต่ดูแลพวกมึงเนี่ยดีกว่า
<laughs> นะครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้าห้องพักนะครับ ข้างหลังผมอาจจะเห็นหน้าคุ้นๆนิดนึงครับ
ผมเปิดเรียนอุปถัมภ์เด็ก
ใช่ปะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ยังไม่ได้พูด <laughs> ยังไม่ได้พูดเลยว่าเป็นใครนะ เดี๋ยวเราไปชมห้องกันดีกว่านะครับ
ยากมาก ทีนั้นเด็กยากมาก
เป็นห้อง non smoking room นะคะ
Smoking room ครับ
นอนแต่ว่า
นอนคือห้าม
นอนแล้วดูดบุหรี่ไปด้วย
ไม่ใช่
<laughs> ไม่นอนก็คือแต่ว่าถ้าคุณผู้ชายอยากสูบบุหรี่ค่ะ สามารถสูบได้ที่ balcony แต่รบกวนปิดประตูให้ด้วย
ได้
ไอ้กรอบ balcony แปลว่าอะไรนะ
นะคะไม่ให้คนเข้ามา
นะ
balcony อ่ะ
บางคนนี่
เออ
บางคนนี่ไง
อันนั้นอะไรวะ
อันนี้จะเป็นตัว
บาคาร่า
control panel นะเจ้าค่ะคุณผู้หญิงเปิดปิดไฟด้านนี้ได้เลย
<laughs>
แล้วก็ควบคุม air condition ด้านข้างนะเจ้าค่ะโทรศัพท์หัวเตียงสามารถใช้งานได้ ถ้าอยากติดต่อสอบถามอะไรกดเบอร์0ไปที่ reception ได้เลยเจ้าค่ะ
อันนี้ใช้งานได้ป่ะครับ
ใช้ได้ค่ะ
นะครับขอชมนะ ฮัลโหลงานลงลายเนี่ยที่แล้วก็แม่ซอยกันเลย
แล้วก็อันนี้จะเป็นไดร์เป่าผมนะคะ คุณผู้หญิงอนุญาตให้ใช้ใน safe area ตรงนี้เท่านั้นไม่อนุญาตให้ใช้ในห้องน้ำนะเจ้าค่ะ
ฮัลโหล
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซน
เรามาดูบรรยากาศริมทะเลนะครับ ตอนเย็นนะครับ ค่ำคืนแสนเหน็บหนาว นี่ฮะริมจะเป็นหาดส่วนตัวเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ หาดโล่งๆเลยนะครับบ่มีผู้ใดนะฮะสักจ้าคนเลย
จ้าฉันจ้องมองเธอ คุณคือดวงจันทร์ คุณคือดวงจันทร์ ฉันสิคนบ้า ฉันสิคนบ้า หลง รักจันทร์ หลงรักคุณเป็นบ้า คุณคือดวงจันทร์ฉันสิคนบ้ คุณทั้งช้ำทั้งสู้ ยิ้มนั้นจึงสวยงาม
ไอ้กอบเคยมีใครบอกไหมว่ามึงเป็นคนร้องเพลงเพราะ ฮะ
ผมเขียนจดหมายมาบอก
ไอ้ถามจริงเคยมีคนบอกไหมว่ามึงเป็นคนร้องเพลงเพราะ
ว่าคุณหลงทางอะไรนะ
ฮะ เคยมีคนบอกไหมว่ามึงเป็นคนร้องเพลงเพราะ
เฮ้ยไม่เคยหรอกูไม่เคยได้ยินเลย
เออ ไม่เคยยังหน้าด้านร้องต่ออีกเหรอ <laughs> จันดอกว่า ทะเลคุณโปรดเห็น ชายผู้นี้ ส่องแสง
ใครไม่รัก
เพื่อนไม่รู้
เพื่อนไม่รู้ แต่เฮ้ยบิลลี่ เฮ้ย
คุณมาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผมไม่รู้ผมอยู่ที่ไหนนะฮะ
ผมจริง ขอเสียงคนไม่มีเมียหน่อย เฮ้ยไปไหนเฮ้ย Nope. เฮ้ยไปแล้วหนึ่งเฮ้ยทีมงานไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง เอาลำโพงมาลำโพงมาลำโพงมา โอ้โหสุดยอด อับราฮัมว่ายน้ำนะครับ อับราฮัมนะฮะ ซาบดุลลาอับราฮัมมิฮอกำลังว่ายน้ำอยู่นะครับ
อับราฮัมไหว้ท่าผีเสื้อเป็นปะ
เกิดมาไม่เคยเห็นนะฮะ
ฮะ เดี๋ยวกูไหว้ท่าผีเสื้อให้ดู
แต่ถ้ากุนเชียงวะ
ตาผีเสื้อ
เป็นเหี้ยอะไรต้อง กูแค่แบบเป่าปุ๊บกูเปิดประตูได้เลยอ้าวไม่เชื่อมาดู
เรามีปัญหาปะ
ตอนนี้คือมันล็อกเว้ย อ่ะล็อก
อ่า
กูถอยกูต้องนะโมถอยหลัง
เออลอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ไม่ใช่ถอยหลังแบบนั้น
เอ้าอันนี้เหมือนว่ากูทำเล่นนะเว้ย
เอาเหมือนตลกเหมือนตลก
แต่กูทำได้จริง
ลอง
นี่ นี่มันเต้นด้วย
ไม่ไหวแล้วว่ะ
เสียงดังว่ะไอ้เหี้ยโรงแรม5 ดาวนะไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่ไหวจริงว่ะ
มึง โรงแรม5 ดาวแล้วมึงจะมาเปิดประตูเล่นอย่างนี้ได้ไง ระบบรักษาความปลอดภัยอ่ะ
อันนี้ไม่ไหวจริงว่ะไอ้เหี้ย
สรุปวันนี้มันคือข้าวเหนียวหรือว่าใบเตยครับ
เนี่ยข้าวเหนียวใบเตย
เอาแล้วเล่นกูนะ
ใส่
อ๋อ
เครื่องอะไรหนู
เอาอะไรบ้างครับ
รวมมิตรเนาะทุกอย่าง
ใส่เครื่องในเอาตับครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาอะไรตับสด
รวมมิตรคิดว่าก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เอาก็บอกใส่เครื่องอะไรมั่ง
เอารวมมิตรเนาะ
ครับผม
ทุกอย่างได้
เอากี่
เอาลืมคนชื่อ
ใครเอามั่ง
เอาเลยเอาเลยเจคนเดียวนะ
มึงอ่ะ
ไม่เอา
อ่ะ แล้วสั่งให้กู <laughs> สั่งโรมิตให้กู กูนึกว่ามันจะแดก มีซาวด้วยมีดนตรีด้วยเวลาจะทำ
อะไรว่าทำให้อาหารอร่อยขึ้น
สวัสดีครับเราอยู่ที่วัดเขาตะเกียบนะครับ คุณดูบรรยากาศตอนนี้ฮะ นี่ ขึ้นมาเพื่อซื้อหวย
เอานี่ Nope. ทำไมทิ้งปลากระป๋องอ่ะ
อับบราฮัมไม่คุยกับลิงลิงต้องมาคุยกับอับบราฮัม
ตอนนี้ต้องรู้จักผม
พระพุทธังเจริญสุข พระธรรมังเจริญสุข พระสังฆังเจริญสุข อมิตรพจน์